ท่านผู้ชมครับระหว่างที่ผมเอา รูป ที่ถ่ายไว้ที่ผมไปไต้หวันมาให้ พี่น้องนครสวรรค์ได้ดูกัน ว่าข้าวไต้หวันไม่ได้สวยอะไรแล้วครับเป็นเหมือนข้าวท่อนเราเนี่ย ตอนนั้นก็มี <laughs> เอาผ้าขาวม้ามาผูกเอวกันหลายๆท่านต้องขอบคุณมากนะครับ ก็ได้ผ้าขาวม้ากลับมาเป็นที่ระลึกฮะเก็บผมเก็บไว้ครับ เอาไว้เพื่อจะมอบให้กับ คนที่รักกันในวันสงกรานต์ ก็คงได้หลายๆท่าน คราวนี้เรามาฟังผู้จัดการสาขาบรรพตบ้าง ท่านผู้จัดการสาขาบรรพตก็อยากจะมานำเรียน ให้ท่านผู้ชมได้ทราบเหมือนกันว่าขณะนี้เนี่ยนะครับ ธนาคารธกส ได้เร่ง ดำเนินการแจกบัตรสินเชื่อให้กับเกษตรกรเฉพาะอำเภอบรรพตไปแล้วเท่าไหร่ และจะรับจำนำข้าวกันอย่างไรต่อไปครับ
ประเทศไทยเราเป็นประเทศที่ผลิตข้าวและส่งออกข้าวมากที่สุดในโลก แต่ว่าผลผลิตต่อไร่ของไทยไม่ได้มากที่สุดในโลกนะครับ ผลผลิตต่อไร่ของไทยนะครับข้าวข้าวไทยเนี่ยผลผลิตต่อไร่เนี่ยเป็นอันดับที่สามของอาเซียนนะครับ อันดับหนึ่งอย่างที่ท่านผู้จัดการได้พูดก็คือเวียดนามนะครับ เวียดนามอันดับหนึ่งของอาเซียน เรานี่เป็นรองจากกัมพูชานะครับ กัมพูชาได้ผลผลิตข้าวต่อไร่สูงกว่าไทย และเราเป็นอันดับที่เจ็ดของของเอเชียนะครับของเอเชีย เวียดนามนี่เขาได้ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ประมาณแปดร้อยกิโลกรัมนะครับ ไทยนี่เฉลี่ยแค่ประมาณไม่เกินห้าร้อยนะครับ ไม่เกินห้าร้อยกิโลกรัมต่อไร่ แล้วก็ ในพื้นที่บรรพตพิสัยเราถือว่าเป็นพื้นที่ที่ มีศักยภาพในการทำนามากนะครับ คนไทย ทำนาเก่งเหมือนอย่างที่ท่านผู้การได้พูดนะครับ ประสบการณ์ไม่ได้ ไม่ได้ด้อยกว่าประเทศต่างๆที่ได้ผลผลิตมากกว่าเราเลย แต่ว่าประเทศเราเนี่ย ผมคิดว่ายังพัฒนาสายพันธุ์ข้าวเนี่ยยังไม่ดีเท่ากับประเทศที่ได้ผลผลิตเยอะ แล้วก็ที่ดินเราเนี่ยถูกใช้ อย่าง คือมันไม่มีเวลาพักผ่อนเลยนะครับ ที่ดินที่เราทำกัน ผลผลิตที่ได้ก็ เนื่องจากพันธุ์ข้าวที่ที่ที่บอกว่าพันธุ์ข้าวมันไม่ได้รับการพัฒนาเท่าที่ควรผลผลิตต่อไร่มันก็เลยต่ำนะครับ ก็ ด้วยเหตุผลพวกนี้นะครับ แล้วก็ในในในช่วงนี้รัฐบาลเนี่ยต้องการยกระดับรายได้ให้กับพวกเราซึ่งเป็นชาวนาเนี่ยรัฐบาลก็เลยมีโครงการในเรื่องของการรับจำนำข้าวเปลือกออกมา แต่ว่าโครงการนี้รัฐบาลเนี่ยใช้เงินมากมายมหาศาลนะครับ ที่จะมาช่วยในเรื่องของการพยุงราคาข้าวแล้วก็ทำให้พวกเรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเนี่ยต้องใช้เงินมากมายมหาศาลในปีหนึ่งหนึ่งเนี่ยใช้หลายแสนล้านบาทด้วยกันนะครับไม่น้อยกว่าสี่แสนล้านบาทก็ถ้าหากเป็นภาระของรัฐบาลอย่างนี้ทุกปีทุกปีประเทศเราคงจะแย่แน่มีทางหนึ่งนะครับที่เราจะช่วยกันได้เนี่ยที่รัฐบาลจะต้องทำให้ได้ก็คือการเพิ่มผลผลิตต่อไร่ของข้าวให้มันสูงขึ้น ต้นทุนการผลิตนะครับต้นทุนการผลิตเราไม่สามารถที่จะลดลงได้เลยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์หรือว่าเครื่องจักรกล นะเรานำเข้ามาจากต่างประเทศมันไม่ได้มีในประเทศไทยนะครับพวกนี้ ต้นทุนเราลดไม่ได้แต่เรามีโอกาสที่จะขยาย ผลผลิตต่อไร่ให้มันสูงขึ้นผลผลิตได้เยอะสมมติอย่างที่พูดกัน หนึ่งร้อย หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่หรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบถังเนี่ย นะครับถึงแม้ข้าวราคา หนึ่งหมื่น บาทมันก็ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อไร่เหมือนกันนะโดยที่ว่าต้นทุนนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยผมก็ถือว่ามีความสำคัญมากนะครับ พอๆกับการดูแลนะมีความสำคัญมากพอๆกับการดูแลที่จะทำให้ผลผลิตต่อไร่สูงขึ้นทางผมเองก็เลย ทางบริษัท ซี พี มีเมล็ดพันธุ์ข้าวออกมาพอดีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยในช่วงนั้นเราเจอ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เราเจอเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลกันด้วยผลผลิตต่อไร่ก็ส่วนใหญ่ก็แทบจะไม่ได้เกี่ยวกันนะครับทาง ซี พี เขามีเมล็ดพันธุ์ที่ต้านทานเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลต้านทานโรคหลายๆโรคแล้วก็รวงใหญ่ให้ผลผลิตเยอะเข้าทางพอดีเลยนะครับผมคิดมานานอยากให้พี่น้องเกษตรกรในอำเภอบรรพตเนี่ยได้ใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดี ในในบ้านเราเนี่ยนะครับมีเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีอยู่หลายหลากหลายสายพันธุ์ด้วยกันแต่ดูแล้วรวมๆพันธุ์ตองหนึ่งตาใบโพเนี่ยดีที่สุดในขณะนี้นะครับ นะดีที่สุดในขณะนี้นะครับเออเดี๋ยวจะเป็นการโฆษณาให้ทาง ซี พี มากเกินไปเอาผมพูดถึงเรื่องนโยบายสำคัญของธนาคารนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบัตรสินเชื่อเกษตรกรในเรื่องของโครงการจำนำข้าวนะครับพูดถึงเรื่องบัตรสินเชื่อเกษตรกรตอนนี้ทางธกสสาขาบรรพตเราเนี่ย กำลังนะครับกำลังเร่งเร่งดำเนินการให้กับพี่น้องที่ยังไม่ได้บัตรตอนนี้เราให้ไปแล้ว สองพันสองร้อย กว่าคนนะครับกำลังดำเนินการอีก ห้าพัน คนซึ่งจะต้องทำให้เสร็จ สิ้นภายในเดือนธันวาคมนี้นะครับ บัตรสินเชื่อเกษตรกรเนี่ยเป็นบัตรที่ใช้ใช้สำหรับไปซื้อปัจจัยการผลิตไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์แล้วหรือว่าน้ำมันเชื้อเพลิงก็ได้นะครับอันนี้เพียงแต่เราเอาบัตรไปยื่นให้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการกับธนาคารนะครับ โดยที่ว่าเราบัตรไปยื่นแล้วเราสามารถที่จะเลือกเอาของที่เราต้องการได้เลยนะครับส่วนในเรื่องของจำนำข้าวเปลือกนะครับจำนำข้าวเปลือกช่วงนี้เรา โดยเฉพาะโครงการจำนำข้าวเปลือกนาปังรอบพิเศษนะครับเราเริ่มจ่ายหลังจากที่รัฐบาลเอาเข้าประชุม เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาแล้วมีมติอนุมัติให้ขยายเป้าหมายเพิ่มอีก สองจุดสอง ล้านตัน และได้ข่าวว่าจะเพิ่มอีกนะครับ สองจุดสอง ล้านตันนี้น่าจะไม่พอก็จะขยายเพิ่มอีกคงจะเข้าครม.อีกรอบหนึ่งถ้าขยายเพิ่ม แล้วเราทางธกสก็จะเริ่มจ่ายเงินได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราจะจ่ายให้ทุกท่านนะครับท่านทุกท่านในที่นี้ผมเข้าใจว่ารอเงินจากธกสนะครับรอเงินว่าเงินจะออกเมื่อไหร่ เรากำลังดำเนินการอยู่นะครับวันนี้ออกได้ประมาณสองร้อยทั้งอาทิตย์นะครับจะออกได้ประมาณ หนึ่งพัน คนนะครับ ที่เรารับสะสมเข้าไว้มีประมาณ สองพัน ก็คาดว่าจะหมดพอดีนะครับแล้วก็จะได้เริ่ม สองอาทิตย์นะครับประมาณสิบห้าวันเราจะจ่ายกันได้ทั้งหมดนะครับหมายถึงได้ครบทุกคนแล้วก็จะไปเริ่มโครงการจำนำนาปี สองห้าห้าห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งโครงการจำนำรอบใหม่อีกนะครับสำหรับคนที่เกี่ยวข้าวเนี่ยอย่าง ผู้ใหญ่จับเนี่ยจะต้องเข้าโครงการจำนำ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็คือเป็นนาปีซึ่งในการจำนำนาปีผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ในพื้นที่อำเภอพลพิสัยเราจะต่ำกว่านาปังนะครับเข้าใจว่าคงจะได้เข้าโครงการจำนำได้ไม่หมดเพราะว่าผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ทาง กระทรวงเกษตรเขากำหนดไว้ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบหกกิโลกรัมต่อไร่เท่านั้นเองแล้วก็บวกเพิ่มได้อีกไม่เกินร้อยละยี่สิบเหมือนกับนาปังนาปังนี่เขาให้ถึงเจ็ดร้อยแปดกิโลกรัมต่อไร่นะครับก็ ก็ต้องบอกว่าอดใจรอนี้นะครับในเรื่องของการรับเงินนะสำหรับท่านที่ได้ในวันนี้ก็ ถือว่าโชคดีส่วนที่คนที่ยังไม่ได้ก็อดใจรอนี้เราจะพยายามเร่งทำให้ให้เร็วที่สุดเพื่อให้ทุกท่านได้เงินไปใช้ และรถเกี่ยวในช่วงนี้ก็รอท่านก็รอได้หลายคนรอธกสหมดธกสอยากจะจ่ายนะครับนะครับก็ พูดถึงอีกเรื่องนึงนะครับที่อยากจะ เชิญชวนให้ท่านไปใช้บริการที่ธกสเนื่องจากว่ารัฐบาลให้ธกสใช้เงินเป็นจำนวนมากอย่างเมื่อเช้ารัฐบาลก็บอกมาว่าจะให้ธกสก่อนนี้เพิ่มให้อีกให้ลดการก่อนได้อีก หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านโดยการจะเอาข้าวที่รับจำนำไว้เนี่ยออกไปขายทีนี้ถ้าหากรอตรงนั้นอาจจะไม่ทันการนะครับท่านที่จะได้รับเงินจำนำข้าวตอนนี้นะครับก็อยากจะขอเชิญชวนท่านเอาเงินไปทิ้งไว้ที่ธกสก่อนช่วยกันฝากไว้ที่ธกสก่อนอย่าเพิ่งถอนออกมานะครับเพราะว่า เงินของท่านที่อยู่กับธกสเราเอามาช่วยช่วยหมุนเวียนให้กับทุกท่านที่เป็นเกษตรกรโดยตรงก็เอามาจำนำข้าวกันต่อไปนะครับครับก็คงจะรบกวนพูดคุยกับท่านเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็มาถึงตอนสำคัญแล้ว จะไปเกี่ยวข้าวกันแต่ว่าผมต้องเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ครับ ว่าที่จริงแล้วแรงบันดาลใจเนี่ย ที่ผมมาทำเรื่องราวของข้าวเนี่ยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยได้มีโอกาสไปบันทึกรายการ ที่ อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุม เกิดมาก็ไม่เคยเห็นครับ ว่าเขาทำนาหนึ่งไร่ได้ข้าวตั้งพันสามร้อยกิโลกรัม คราวนี้มันจะเป็นข้าว ซี พี ตองหนึ่งร้อยสิบเอ็ดอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับ ผมไม่ได้โฆษณา ซี พี นะครับธกสก็ไม่ได้โฆษณา ซี พี แต่ธกสเนี่ยมีจุดประสงค์ว่า จะทำอย่างไรให้พี่น้องเนี่ย ได้ปลูกข้าวหนึ่งไร่เนี่ยครับแล้วได้ผลผลิตสูงสุด หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลกรัมนี่ยังไม่ถือว่าสูงสุดนะครับ ธกสเนี่ยได้คุยกับทาง ซี พี ว่า จะทำอย่างไรให้ปลูกได้ หนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัม ต่อหนึ่งไร่ อาจจะใช้ ที่ปทุมธานีเป็นที่เริ่มต้น หรืออาจจะใช้นครสวรรค์ ผมไปดูที่ปทุมธานีมาผมอยากย้อนรำลึกความหลังให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันนิดหนึ่ง ว่าเพราะอะไร ผมถึงอยากจะทำเรื่องของนครสวรรค์ เพราะอะไรผมถึงจะเอาเรื่องของลาดหลุมแก้วมาออกอากาศให้พี่น้องเกษตรกรได้ดูกัน ย้อนกลับไปดูเรื่องที่เกิดขึ้น ที่จังหวัดปทุมธานีที่ลาดหลุมแก้วครั้งนั้นผมไปดูเขาเกี่ยวข้าว ข้าวของนายเชิดแจ้งดี ปลูกหกไร่เท่านั้นเองครับ แต่ว่ามองไปก็เหมือนกันนะคือเป็นทุ่งนาเนี่ยท้องทุ่งเป็นรวงทองมองนี่สุดลูกหูลูกตา แล้วผลก็ปรากฏว่านายเชิดแจ้งดี ไปชั่งน้ำหนักข้าวดูแล้ว ได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เฉลี่ยมาก็ ไร่ละ หนึ่งพันสามร้อย กิโลโดยประมาณ นะครับอาจจะมีเศษเล็กๆน้อยๆบวกลบแล้วก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย และจะปล่อยเสียงคุณเชิด ที่พูดถึงเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรให้มาปลูกข้าวพันธุ์ ซี พี หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ด้วยนะครับ พี่เชิดเนี่ยเสียเงินค่าซื้อพันธุ์ข้าว ซี พี ตองหนึ่งราคาที่แพงขึ้น ราคาแพงขึ้นต่อถังนะครับ สมมุติว่า อ ของข้าวพันธุ์อื่นๆเนี่ยที่พี่เชิดปลูกเนี่ย ข้าวพันธุ์อื่นถังละเท่าไหร่
ถังละ
โดยประมาณ
สองร้อยยี่สิบ
อ่าแล้ว ซี พี ตองหนึ่งผมล่ะ
ถังหนึ่ง หกร้อย
หกร้อย แพงกว่าสามเท่านะ
ครับ
แต่ว่า พี่เชิดซื้อมาสามถังเนี่ย ของคนอื่นสองร้อยเนี่ยพี่เชิดใช้หมดสามถัง ถูกไหม อ่าแต่ของผมเนี่ย ใช้ถังเดียว ก็แสดงว่า ต้นทุนราคาเท่ากัน
พอกัน
พอกันนะครับ แต่ปัญหาที่ตามมา ของข้าวพันธุ์อื่นๆก็คือเขาไม่ค่อยสู้โลก
ไม่ต้านไม่ต้านทานโลก
อ่าไม่ค่อยสู้กับโลก เราก็จะต้องเสียเงินไปซื้อยาปราบศัตรูพืชเสียไอ้โน่นเสียไอ้นี่ แต่ไอ้พันธุ์นี้เนี่ย เขามีคุณสมบัติพิเศษ เขาสู้ได้กับ โลก
โลก
เพี้ยกระโดดสีน้ำตาล
ครับ
เราประหยัดตัวนี้ไปแล้ว ประหยัดเงินที่จะต้องไปซื้อยาแล้ว
ครับ
สองผลผลิตเพิ่มขึ้นเนี่ยนะ
เพิ่มขึ้น
อ่า นี่มันไปกลับนี่เยอะนะ พี่น้องเห็นไหมครับ ในเชิดแจ้งดี หน้าตาก็อย่างที่ท่านเห็นนั่นนะเกษตรเกษตรกรไทยพันธุ์แท้เลยนะครับ ที่คนในเมืองมักจะพูดเปรียบเปรยว่าเนี่ยคนตีหนาหน้าดำอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเกษตรกรไทยกระดูกสันหลังของชาติ ที่ผมภาคภูมิใจและผมก็ภูมิใจในตัวคุณเชิด นะครับเขาไม่ใช่ว่า เขาปลูกแล้วเขาดีเขาได้เขาอยู่คนเดียวไม่ใช่ครับ เขาชวนพี่ชวนน้องแล้วเขาบอกเลยนะ ว่าถ้าผมจะไปไหนจะเอาเขาไปโฆษณาที่ไหนเนี่ยให้บอกเลยเขาจะไปด้วย นี่คือคุณเชิดแจ้งดีเกษตรกรอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี นะฮะจำได้แล้วนะครับคราวนี้ย้อนกลับมา มาดูนครสวรรค์ต่อผมกำลังจะลงไปเกี่ยวข้าวกัน นะผมก็ไปเกี่ยวนิดหน่อยแหละแต่ว่าหลังจากผมเกี่ยวแล้วเนี่ย รถเกี่ยวข้าวเนี่ย ก็ลงนา แล้วท่านดูสิครับ แหมข้าวนี่ที่ถูกเกี่ยวออกมานี่ มันเหมือนกับไม่รู้จักจบสิ้นครับมัน ออกมาไม่หยุดยั้งเลย อันนี้คือสิ่งที่เกษตรกรและธกสและโดยเฉพาะผมเนี่ยอยากให้เกษตรกรทั้งหมดเนี่ยนะฮะ มีผลผลิตเป็นเช่นนี้ครับมองไปสิครับ นี่เป็นรวงทองนี่เต็มท้องทุ่งไปหมดเลยเห็นป้ายงานเก็บเกี่ยวข้าวพันซีพีร้อยสิบเอ็ดตาใบโพนะอยู่ที่กลางนาเลยนะครับ ท่านมองลงไปครับนี่คือท้องทะเลของรวงข้าว ของท่านผู้ใหญ่จับ ผู้ใหญ่ครับเกิดมาเคยเห็นแบบนี้ไหม
ยังไม่เคยครับเป็นครั้งแรกครับ
อืม
นี่ครั้งแรกในชีวิตเลยนะผู้ใหญ่ผมมาแปลงของผู้ใหญ่เนี่ยนี่เป็นครั้งแรกเหมือนกัน แต่ว่าผู้ใหญ่มั่นใจนะว่าหลังจากเกี่ยวแล้วผู้ใหญ่จะมีแปลงอื่นที่จะปลูกใหม่
ครับ
ผมจะไปที่แปลงของผู้ใหญ่
ครับ
ตั้งแต่ผู้ใหญ่เขาเริ่มไถ
เตรียมดิน
จนกระทั่งเตรียมดินเตรียมปุ๋ยเตรียมอะไรก็แล้วแต่
ครับ
เป็นการเตรียมจนกระทั่งดำ
ปักดำครับ
จนกระทั่งมาถึงการเก็บเกี่ยว
ครับผม
ผมจะไปบอกกับผู้ชมที่อยู่ทั้งประเทศว่า
อืมครับ
นี่คือกระบวนการปลูกข้าว พันธุ์ ซี พี หนึ่งร้อยสิบเอ็ด อย่างถูกต้อง
ครับผม
ต้องเอาให้ถูกถูกต้องตามกระบวนการ นะครับ
ถ้าทำถูกต้องก็จะได้ผลผลิตสูงสุดกำไรสูงสุด
อ่า
ครับ
ท่านวิชัยครับเดี๋ยวเราวันนี้อยู่กับเราครบนะฮะท่านประธานสกต
ครับ
ผู้จัดการสาขาบรรพตนะครับมาจากสำนักงานจังหวัดนครสวรรค์
โอ้โห
นะครับอันนี้ นี่ อันนี้ สาขาไหนนะ
แม่วงครับ
อ่าแม่วงมานะ
แม่วงโอ้โหครับผมขอบพระคุณครับ
อำเภอเมืองอำเภอลาดยาว
ขอบคุณครับ
มากันครบหมดเลยนะครับ
ครับ
เพื่อจะเอาเป็น นครสวรรค์โมเดลให้ได้
อืมเป็นตัวอย่างครับผม
นะครับเพื่อจะได้ไปเผยแพร่กัน
ครับครับ
วันนี้เดี๋ยวเรามาช่วยกันเกี่ยวแต่เกี่ยวจริงๆใช้ใช้เครื่องนะ
ครับผม
อันนี้เรามาสาธิตกันนะครับเอาเลยครับเรามาเกี่ยวข้าวกันเชิญครับท่านครับเชิญครับ
เชิญครับท่านครับ โอ้โหเกี่ยวง่ายครับ
ข้าวมันตั้งอ่ะ
ข้าวมันตั้งเกี่ยวง่ายครับ
มันไม่เหมือนที่ปทุมอ่ะวันเราไปมันล้มอ่ะ
เออครับ
เอาละครับ
โอ้โห
ท่านผู้ชมครับนี่ผมเกี่ยวสามครั้งเองนะฮะแล้วเกี่ยวริมๆเนี่ยไม่ได้ไปไหนเลย นี่ท่านดูความดูน้ำหนักดูน้ำหนัก
ครับผม
ดูน้ำหนัก
รวงมีเม็ดเยอะครับแล้วก็เม็ดสมบูรณ์
ผู้ ผู้ใหญ่เขาบอกว่าเขานับอันริมๆเนี่ย เนี่ยนิดๆเนี่ยนะฮะไม่ได้เลือกแล้วมาถึงก็หยิบมานับเลยได้สองร้อยเมตร
ครับ อืมโอ้โหผู้ใหญ่ดีใจไหมครับรวงละ
ต่อรวง นี่ถ้าไป
ดีใจครับดีใจครับ
สองร้อยเมตร
นี่ถ้าไปคัดเนี่ยบางรวงที่สมบูรณ์นี่มันสองร้อยกว่าแน่นอน
กว่าครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือ นาข้าวของผู้ใหญ่จับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะมีรถเข้ามาเกี่ยวเดี๋ยวมาดูตอนนั้นอีกทีก็ได้นะครับ นะครับวันนี้ผมสาธิตให้ดูว่าเนี่ยจับเคียวสามหนเอง นะครับเกี่ยวสามครั้งแล้วดูน้ำหนัก
ครับ
นะครับนี่คือข้าวของผู้ใหญ่จับ
ครับ
แห่งบ้านท่าแรด
ครับ
ตำบลท่างิ้ว
ทองตำบลอ่างทอง
เอาตำบล
นะ
แต่อยู่ตำบลอ่างทองแต่นาอยู่ท่างิ้ว
อ๋ออันนี้
นาอยู่ท่างิ้วแต่ตำบลอ่างอยู่เจ้าของอยู่ตำบลอ่างทอง
อ๋อ
อ๋อ
เป็นผู้ใหญ่อยู่ที่อีกตำบลหนึ่ง
ครับ
แต่ว่านาตรงนี้อยู่ที่ท่างิ้ว นะ
อืมครับผม
ท่างิ้วอำเภอบรรพตครับ
ครับผม แล้วตัวเลขของผู้ใหญ่เอ่อเที่ยวนี้ที่ทำก็คือลงทุนแค่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท
ครับ
แต่ขายข้าวได้ หมื่นหกพัน กว่าบาท หักกันแล้วยังกำไรเป็นหมื่นเลยนะครับ
โอ้ยังคิดไม่ออกเลยยัง ยังคิดไม่ออกเลยเนี่ย
โอ้โหนี่คือความ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปนั่งคิดกันข้างในอีกทีนะผู้ใหญ่นะ
ยอด ชาวนาเที่ยวนี้
เดี๋ยวเราไปคิดต้นทุนกำไรกันอีกทีผมขอถือเข้าไปไว้ข้างในเลยนะครับ
ครับครับ
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวได้เวลาก็ทานอาหารกันนะแล้วก็คุยกันแล้วก็อาจจะมีที่ยงที่อยู่เบอร์โทรศัพท์กันกับทางฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับท่านมีอะไรสงสัยอาจจะสอบถามทางท่านวิชัยหรือแม้แต่คุณอู๋เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องทำนานี่จะคุยกับผู้ใหญ่จับอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวขอเบอร์โทรศัพท์กันไว้นะครับปรึกษากัน ผมยืนยันว่าการทำนาของนครสวรรค์เนี่ย
แล้วผู้ใหญ่
ผมจะมาถ่ายตั้งแต่ไถเลยต่อไปเนี้ย
ห้าโมงครึ่ง
เออก็เด้าได้ไปเจ๊ หมดอารมณ์ อ๋อแม่งมาถึงมันนอนนอนทอดแม่งชักเอา
สบายเลยห้าร้อยกู <laughs>
ห้าร้อยได้สองอย่างเลย <laughs> ทั้งเด้าชักว่าวเลย มีมันต้องบ่นกันมั่งอ่ะถ้าเจอ
มีแก้ตัวมีแก้ตัว
ล้างตากันหน่อยเอาห้องน้ำสวยเลยเนี่ย ปวดคง ปวดคงปวดขี้
ทางมันลำบาก ก็เกี่ยวนิดเดียวเป็นวิธี
นครสวรรค์นาเฟื่องที ตองหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะอยู่ในความดูแลของท่านรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์ธนุภัณฑ์จำกัดครับท่านรองถาวรอูไพจิตรนะครับซึ่งเป็นแม่งาน ในการ ผลิตหมุนออกจากนี่เลยนะ เพราะถ้าหมุนช้าเนี่ยมันจะต้องเสียแสดงว่าถึงบ่ายสอง
แล้วเราแล้วเราจะหมุนด้วยปะ สิบเอ็ดโมง
พอดีไม่เป็นไรผมเอารถ คราวนี้อย่างนี้ครับ พี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับ ท่านปลูกทุกปีได้แปดร้อย วันนี้ท่านปลูกได้พันสาม เท่ากับปลูกข้าวเนี่ยก็ได้ต่างกันหนึ่งพันกิโล พันกิโลเนี่ยนะครับก็เท่ากับหนึ่งเกวียนคิดอย่างนี้ก็แล้วกัน
แมงปอเลยอ่ะพี่
ตอนนี้ ถ้าปีนี้เขาปลูกหกสิบไร่ ก็หกสิบคูณด้วยแสนสองก็เจ็ดแสนสิบหกอ่าสิบสองหกเจ็ด
มันเยอะแล้วมันแตกมันว่าแมงกะบี้ข้าวนี่กำลังที่ไหนที่ที่ผมมัน
ไปถางนี่ติดเนี้ยนะ
ก่อนขึ้นพุทธจะมันเสีย
มันดูดมันดูดหมดเลยป้ามันดวงแต่ ป้ามันดวงแล้ว โยแดงๆนี่ป้ามันแค่
ท่านผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดแล้วก็ ที่ผมไปนครสวรรค์ก็จบลงนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ย ผมจะมีภาพที่อยากให้ผู้ชมได้ชมเลย ว่านี่คือความสุข ชาวนาเนี่ยนะครับเกษตรกรเนี่ยมองเห็นข้าวออกจากรถเนี่ยน้ำตาคลอเบ้ากันทั้งนั้นนะฮะเพราะว่าแหมมันไหลมาอย่างกับสายน้ำเลย มันมากจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมคงต้องลาท่านฮะ อย่างไรก็ตามอยากจะเชิญชวนท่าน ส่งไปรษณียบัตรมานะครับมาชิง เตาอบไมโครเวฟนี่สองรางวัลนะครับแล้วก็ ชิงกระเป๋าห้ารางวัล ผมก็จะแจกทุกวันศุกร์นะครับ วันนี้ เวลาหมดผมจะจากท่านด้วย ภาพของแหมอยาก เสียดายเหลือเกินไม่รู้จะมันมันสวยงามจริงๆฮะอยากให้เกษตรกรได้ทำแล้ว เป็นอย่างนี้ทุกที่นะครับ ท่านมาดูภาพที่ข้าวเนี่ยออกจากรถ เกี่ยว มันไหลต่อเนื่องจริงๆครับผมลาท่านผู้ชมเลยนะครับสวัสดีครับ